นี่กูมาอยู่จุดนี้ได้ไงวะ นี่บ้านเธอจริงๆด้วยอ่ะ กลัวจำผิดจะแย่
นี่คุณสะกดรอยตามใช่ไหมแต่วันนั้นเลยเหรอ
วันนี้มามุ้งไหนอีกเนี่ย ตามไม่ทันแล้วนะ เธอทำให้เราตื่นเต้นได้ตลอดเลยอะ เก็บได้อะ ได้เอามาคืน ไม่ใช่ว่าเธออยากเจอเราอีกเหรอ
เธอ เราไปสนิทกันตั้งแต่ตอนไหน คุณจะบ้าปะ คนที่คุณเจอไม่ใช่ฉัน เลิกมั่วได้แล้ว
ผมงงไปหมดแล้วอะ ทำไมทำไมจำกันไม่ได้ด้วยอะ
ถ้าคุณจะคืนอะไรสักอย่าง ก็คืนตุ๊กตาของฉันมา ฉันซื้อมันมาแล้ว มันเป็นของของฉัน
เอ้า อยู่ดีจำได้ซะงั้น
ของของฉันจำไม่ได้ได้ยังไง ทีนี้นะ ก็คืนของมา แล้วก็ออกจากบ้านฉันไปซะ
ผมว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆที่ผมไม่เข้าใจแน่ๆ
ฉันก็ไม่เข้าใจมิจฉาชีพสมัยนี้เหมือนกัน แผนฉันจะเยอะเกิน
นี่คุณกับลูกสาวเล่นอะไรกับผมเนี่ย จะแบล็กเมลผมเข้าใจนะ แต่จะมาปั่นหัวกันแบบเนี้ยผมงงว่ะ นี่ไม่ได้หลอกผมมาถ่ายรายการเรียลิตี้หาคู่ใช่ปะ
ไปเจออะไรมาวะเนี่ย
จริงๆผมกับลูกสาวคุณเคยเจอกันมาแล้ว
ฉันก็ไม่เข้าใจมิจฉาชีพสมัยนี้เหมือนกัน แผนฉันจะเยอะเกิน
แต่อยู่ดีๆอ่ะวันนี้ผมก็กลายเป็นมิจฉาชีพซะงั้นอ่ะ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่
โอ้โหดิ คุณไปเจอมาแบบเนี้ย ผมจะได้อธิบายง่ายขึ้น ลูกสาวผมเนี่ย ไม่ได้แปลกอะไรหรอกนะ เวลาที่เธอบอกว่าเธอจำไม่ได้เนี่ย คือเธอจำไม่ได้จริงๆ เพราะ เธอคือคนละคนกันเว้ย ลูกสาวผมอะ มีคนเดียว แต่เธอมี ห้าบุคลิก และทั้งห้าบุคลิกเนี่ยก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง งานที่แท้จริงของคุณก็คือ คุณต้องจีบลูกสาวผม และทำให้ทั้งห้าบุคลิกเนี่ย รัก คุณ ให้ ได้ นะ
เวรกรรมของความรัก มันยูเทิร์นมาตามกูอย่างจริงจังแล้วสินะ